กลับมาติดตาม NBT News กันต่อนะครับในช่วงนี้เนี่ยในเบรกนี้เนี่ยมีอีกหลายประเด็นนะมีทั้งเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ามาเริ่มแรกของเบรกนี้นะครับด้วยเรื่องของวงการสงฆ์กันสักหน่อยนะก่อนหน้านี้มีข่าวเกี่ยวกับวงการสงฆ์อยู่หลายหลายข่าวล่าสุดมีมาอีกหนึ่งข่าวนะครับโดยในโลกโซเชียลมีเดียเขามีการเปิดเผยภาพนะครับบอกว่ามีสามเณรวัดดังแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นบอกว่ามีโลก2ใบนะครับก็คือช่วงเช้าเนี่ยออกบิณฑบาตตามกิจของสงฆ์แต่พอตกเย็นนะครับออกไปท่องราตรีทางทีมข่าว
ครับ อืม
NBT ก็ได้ไปติดตามตรวจสอบที่วัดดังกล่าวนะครับตามที่ได้รับแจ้งมานะครับบอกว่าเณรดังกล่าวเนี่ยเคยศึกษาในวัดนี้จริงนะครับแต่ว่าจบการศึกษาไปแล้วเมื่อ2ปีก่อนตอนนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับวัดนี้แล้วครับ โดยหลังจากที่ในโลกโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็เพจต่างๆทั่วทั้งจังหวัดขอนแก่นได้มีการเผยแพร่ภาพจากผู้ใช้เพจ Facebook นะครับที่ชื่อว่า อีช้อยขยี้ข่าว2ซึ่งได้มีการโพสต์ภาพชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์แบบนี้นะ แต่อีกคือออกแต่งกายคล้ายพระสงฆ์แบบนี้นะนุ่งจีวรสีเหลืองออกบิณฑบาตในตอนเช้านะแต่อีกภาพหนึ่งนะครับแต่งกายใส่เสื้อสีดำกอดผู้หญิงแบบนี้อยู่นะครับ
อา ครับ อา
พร้อมกับมีการระบุข้อความนะครับหรือว่าแคปชั่นบอกว่าโลก2ใบกลางวันอยู่วัดกลางคืนอยู่ผับจะใช่ฝาแฝดหรือเปล่าหรือว่าสึกแต่เห็นในเฟซยังปฏิบัติธรรมอยู่เท็จจริงคิดว่าเรื่องนี้ไม่ยากต่อการพิสูจน์และหาความจริงครับ
ในเวลาต่อมาพอมีประเด็นแบบนี้ทางผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยเบื้องต้นเขาก็ดูจากภาพของวัดก่อนนะเทียบเคียงจากภาพที่ปรากฏเขาบอกว่าภาพของวัดน่าจะคล้ายๆวัดธาตุเก้าชั้นวัดหนองแวงพระอารามหลวงเนี่ยก็เลยลงไปที่วัดดังกล่าวเนี่ยนะก็พบว่าวันนี้เองยังมีพระสงฆ์มีฆราวาสมีพุทธศาสนิกชนเนี่ยเดินทางไปทำบุญที่วัดตามปกติเนี่ยนะครับ
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปสอบหานะครับหาข้อมูลนะครับก็ไปสอบถามจากพระลูกวัดรูปหนึ่งนะครับบอกว่า ภาพดังกล่าวเนี่ยที่อยู่ในเพจที่ถูกแชร์กันตอนนี้เป็นเณรที่วัดนี้จริงๆแต่เป็นภาพเก่านะครับเมื่อ2ปีที่แล้วโน่นนะโดยสามเณรในรูปเคยมาบวชเรียนที่วัดแห่งนี้ซึ่งก็บวชเรียนกันตั้งแต่ชั้นม.1
อืม
นะครับและเมื่อจบชั้นม.6 เมื่อ2ปีที่แล้วก็ได้สึกออกไปจากวัดนี้เรียบร้อยแล้วดังนั้นภาพที่เห็นว่าไปใส่ชุดสีดำในสถานที่ต่างๆที่แชร์กันน่าจะเป็นภาพหลังจากจบการศึกษาที่นี่ไปแล้วไม่ใช่ตอนที่เป็นพระอยู่หรือว่าเป็นเณรอย่างที่ถูกแชร์กันออกไป ยืนยันนะครับว่าคนในรูปเคยบวชเรียนจริงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจบการศึกษาไปแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับวัดนี้อีกและทางวัดเองก็ไม่ได้ติดต่อกับคนคนนี้อีกเลยตั้งแต่สำเร็จการศึกษาออกไปเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับนี่ข้อเท็จจริงที่จาก ทางวัดได้มีการออกมาชี้แจงแบบนี้ครับ